สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้เรานำเอาเรื่องราวนะที่บรรดาฝรั่ง พยายามที่จะทำลายนะเศรษฐกิจของไทย โดยการกล่าวหาอะไรต่อมีอะไรหลายเรื่องหลายราว อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลิงเก็บมะพร้าว ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวที่โด่งดัง ได้มีกลุ่มฝรั่ง ได้โพสต์ภาพนี้แล้วก็ออกมาแอนตี้ กล่าวหาว่าคนไทยใช้แรงงานสัตว์ในการทำธุรกิจ ทั้งๆที่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน นี่คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ฝรั่งนั้นคบไม่ได้ อะไรก็ตาม ที่มันเห็นว่าไทยทำได้ดี มันก็พยายามที่จะหาทาง หาเรื่องหาราว ทำลายเศรษฐกิจของไทย โดยการกล่าวอ้างว่าไทยใช้ลิงหรือว่าใช้สัตว์เป็นแรงงานในการเก็บมะพร้าว ทั้งๆที่ เป็นวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวใต้มานานหลายสิบปี นับร้อยปีก็ว่าได้ แต่ฝรั่งได้ยกเอาตรงนี้นะมากล่าวหาโจมตี กล่าวหาว่าคนไทยใช้แรงงานสัตว์ นี่คือพฤติกรรมของฝรั่งครับ อะไรที่เขาสู้เราไม่ได้ เขาก็พยายามที่จะทำลายโดยการอ้างอย่างนี้นะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม คนไทยเรากลับไปเดินตามก้นฝรั่ง แล้วก็ไปยกยอปอปั้น อะไรก็ตามที่เป็นสินค้ามาจากฝรั่ง เราก็จะนิยมชมชอบ ท้ายที่สุดฝรั่งก็หักหลังเรา ด้วยการทำลาย ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้แหละครับ เขาเห็นว่ากะทิของไทย กระจายไปทั่วโลกสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมากมายมหาศาล ทำให้ชาวบ้านชาวสวนมะพร้าว มีรายได้ มีเงินมีทองใช้ มีความอยู่ดีกินดี สุดท้าย ฝรั่งก็หาเรื่องกล่าวหาว่าคนไทยใช้แรงงานสัตว์นะมีการแอนตี้ มีการบล็อก มีการไม่ซื้อไม่กินไม่ดื่มไม่หาสินค้าไทย นี่คือพฤติกรรมฝรั่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนไทยที่นิยมฝรั่ง ไอ้คนไทยที่เดินตามก้นฝรั่ง และไอ้คนไทยที่อยากจะให้ประเทศไทยเป็นแบบฝรั่ง ไล่ให้คนผู้นี้ไปอยู่กับฝรั่ง และแน่นอนฮะ เราคนหนึ่งที่ขอประณาม แล้วก็แอนตี้ฝรั่ง ที่ออกมา กดดัน ออกมาทำลาย ออกมา สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ในทุกๆด้านหลายๆเรื่องเราลองสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าฝรั่งเองนั้นพยายามที่จะทำลายประเทศไทยในหลายรูปแบบ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่าในเอเชียนั้นเนี่ยวิถีชีวิตมันแตกต่างกับยุโรปอย่างไรบ้าง นะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่ฝรั่งเขาทำเนี่ยถามว่าการกระทำที่เลวทรามชั่วช้าทรมานสัตว์ อย่างนี้ มัน ถือว่ามีคุณธรรมหรือไม่ และการที่เราใช้สัตว์ขึ้นมะพร้าวกลับเป็นการทรมานสัตว์ แต่การที่ฝรั่งกระทำมันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า มันเป็นการทำลายชีวิตสัตว์หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือชอบธรรมแต่สิ่งที่คนไทยทำคือไม่ชอบธรรมนี่คือฝรั่งดังนั้นเราต้องจำเอาไว้ว่าเราอย่าไว้วางใจเราอย่าเชื่อคนเหล่านี้จนเกินไปในที่สุดเราก็เจ็บเราก็ช้ำดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ไงครับ ภาพแรกเราดูเรื่องของคนไทย เอาลิงขึ้นมะพร้าวแล้วถูกฝรั่งแอนตี้ว่าใช้แรงงานสัตว์นะจนมีการแอนตี้เกี่ยวกับเรื่องของกะทิของไทยที่ออกไปจำหน่ายทางยุโรปแล้วมาดูภาพนี้ครับ ฝรั่งเอาหมาฝูงใหญ่เลยออกล่าสัตว์ท่านเห็นไหมครับ สัตว์หนีเป็นหนีตายอย่างทุกข์ทรมาน นะเสร็จแล้วคนก็ใช้ปืนยิงเห็นไหมฮะในภาพเห็นไหมครับ แบบนี้เหรอครับที่ฝรั่งเขาบอกว่าเขามีคุณธรรม แต่การที่ไทย ใช้วิถีชีวิตของความเป็นไทยใช้วิถีชีวิตที่สร้างสร้างสมกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ กลับกลายเป็นว่าเรา ทรมานสัตว์ เรานำเอาสัตว์มาทรมาน แล้วนำเอาสัตว์มาใช้แรงงาน แล้วถามว่าการกระทำอย่างในภาพที่ท่านเห็นนี่แหละครับถามว่านี่แหละครับเป็นคนที่มีวัฒนธรรมสูงเป็นคนที่ มีคุณธรรม นะนี่คือความ อัปรีจังไรนะฮะ นะครับอะไรก็ตามที่ฝรั่งมันทำมันบอกของมันดีหมดอะไรที่คนอื่นทำแล้วมันไม่ชอบใจมันบอกเลวหมด แบบนี้เลยครับที่เรายังต้องเดินตามก้นแบบนี้เลยครับที่เรายังต้องเชื่อฝรั่งท่านเห็นไหมครับว่าภาพทั้งสองภาพที่ผมนำมาให้ดูนั้นอะไรที่มันเลวร้ายกว่ากันลองใช้สมองตรองดูนะครับพี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพหยุดเดินตามก้นฝรั่งเสียทีหยุดทำลายประเทศไทยด้วยกันเสียที นะครับดังนั้นการกระทำอย่างนี้ เราต้อง นำเอาเรื่องอย่างเนี้ยมาวิพากษ์วิจารณ์ เอามาให้สังคมโลกได้รับรู้บ้างว่าฝรั่งทำอย่างนี้มันถูกต้องคุณธรรมแค่ไหน และการที่เรามีวิถีชีวิตของเราอย่างนี้มันทรมานสัตว์อย่างไรนะครับ ท่านลองตรองดูแล้วท่านจะทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันหาได้มีความยุติธรรมต่อประเทศไทยไหม ผมคนหนึ่งที่ขอประณามแล้วขอต่อต้านการกระทำของฝรั่งในครั้งนี้ อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราจะพยายามเดินหน้าต่อต้านและนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้พินิจพิจารณาดูว่ามันคืออะไร หากท่าน ดูและพิจารณาด้วยความเป็นธรรม ท่านก็จะรู้ว่าระหว่างลิงขึ้นมะพร้าวกับการปล่อยฝูงหมาล่าสัตว์ ใครทำความ ทุกข์ทรมานให้กับสัตว์ต่างๆเหล่านั้นมากกว่ากัน ท่านลองไปพิจารณาดูนะครับ แล้วท่านจะรู้ ยกเว้นว่าท่านอคติต่อคนไทยเท่านั้น จึงจะเข้าข้างฝรั่ง แต่ถ้าท่านมองด้วยความเป็นธรรม ท่านจะเห็น ท่านจะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ ใคร ทำกรรม ใคร สร้างปัญหาให้กับสัตว์ หรือใคร จิตใจโหดร้ายมากกว่ากันครับ